สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ 29 กันยายน 2563 ครับอยู่ในส่วนของฐานเศรษฐกิจนะครับวันนี้มาแบ่งปันนะครับสิ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ บัญชีกลางครับปรับเกณฑ์จ่ายเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยพิการนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ กรมบัญชีกลางครับปรับเกณฑ์จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับคนพิการนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมพร้อมงบครับปี 64 จี้อปท.สท.ครับตรวจสอบยอดเงินให้พอนะครับ หลังเกิดความวุ่นวายในการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการครับในเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับจากการที่กระทรวงการคลังกำหนดให้กรมบัญชีกลางทำหน้าที่ในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการให้กับคนพิการของนะฮะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับให้กับผู้ที่มีสิทธิ์แทนนะครับอปท.นะครับ นายภูมิศักดิ์ครับอรัญญาเกษมสุขอธิบดีกรมบัญชีกลางกล่าวว่า ร่างพระราชบัญญัตินะครับงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2564 ครับมีการจัดสรรงบประมาณนะครับงบเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไป รายการเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนนะครับการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพคนพิการนะครับให้อปท.นะครับโดยผ่านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ และจัดสรรให้เทศบาลที่เป็นหน่วยรับงบประมาณโดยตรงได้แก่เทศบาลนครและเทศบาลเมืองนะครับ ดังนั้นครับเพื่อให้การใช้จ่ายนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการให้กับคนพิการของอปท.ตั้งแต่เดือนตุลาคม 253 เป็นต้นไปด้วยความถูกต้องสะดวกคล่องตัวกรมบัญชีกลางจึงยกเลิกหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติตามหนังสือกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2562 และกำหนดกฎเกณฑ์นะครับและวิธีปฏิบัติขึ้นมาใหม่เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับถือปฏิบัติโดยจะเป็นการเพิ่มเติมให้มีความครอบคลุมและชัดเจนยิ่งขึ้นครับอย่างไรก็ตามครับกรณีที่อปท.ครับที่ได้รับงบประมาณผ่านสท.กำหนดให้สท.ครับตรวจสอบงบประมาณงบเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไปรายการเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนสงเคราะห์เบี้ยยังชีพคนพิการนะครับในบัญชีเงินฝากกระทรวงการคลังของอปท.แต่ละแห่งให้เพียงพอครับเพื่อกรมบัญชีกลางจ่ายเงินให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ได้ทันกำหนดระยะเวลาและการเพิ่มเติมหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติของเทศบาลครับ ในปีงบประมาณ 2564 ครับกรมบัญชีกลางยังคงมุ่งมั่นที่จะอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆครับตลอดจนปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่จะนะให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะแล้วก็เป็นโครงการที่ต้องบอกว่าให้กำลังใจนะครับซึ่งเป็น2ส่วนหลักๆนั่นคือกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มีความพิการนะครับอันนี้ก็เป็น2กลุ่มที่เราต้องดูแลกันนะครับและเชื่อมั่นว่านะครับในเรื่องของวิธีการบริหารจัดการนะครับซึ่งก็นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราได้เห็นว่านะครับเมื่อไม่มีการบริหารจัดการที่ดีมันก็จะส่งผลกระทบนะครับวงกว้างเลยทีเดียวกับนะฮะประชาชน2กลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มที่สำคัญและต้องสนับสนุนนะครับให้เขาได้ดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับในการปรับเกณฑ์ใหม่เนี่ยก็จะส่งผลให้ในส่วนของผู้ที่นะครับได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการเนี่ยนะครับในเรื่องของนะครับเดือนในปีงบประมาณใหม่นะครับก็จะได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านรับทราบข้อมูลร่วมกันนะครับวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ